นะรู้หัก เฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้ามานะ ไอ้แมวทองอย่าเข้ามา เฮ้ยอย่าเข้ามาแมวทองกูหนีแล้วกูไม่อยู่แล้วเฮ้ยกูไปละ เอ้ยอย่าไปไหนนะมาเดี๋ยวนี้ สู้กันเปล่าไอ้ไม่เอา
ไม่
ไม่เอาอ่ะกูไม่เอา เอ้ยกูจะหลบอยู่ตรงนี้แหละ
โอ้ ย
กูจะหลบอยู่ตรงนี้แหละฮ่าฮ่า
โอ้ย
มึงเข้าใกล้กูได้ที่ไหนล่ะมึงเหม็นตูดกูใช่ไหมล่ะ
โอ้ย
ฮะอะไรเนี่ยดำๆเนี่ย เพื่อนมึงหรือเปล่า เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย ช่วยคอยแน่ แม่ช่วยคอยแน่ คอยสิเฮ็ดยังบ่ได้แม่ ไอ้มานี่ฉันจะกัดแก ไม่ ฉันไม่ให้กัดนะ ฮ่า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 ตบนะเฮ้ยตบเอ้ยเจ็บเว้ย ไม่ตบ ไอ้ เนี่ย อ้าวไอ้กูงงเลยเนี่ยมันพูดอะไรเนี่ย กูบอกว่าอย่า ค่ะ ค่ะ เฮ้ยฉันจะเล่นกับนายนิดเดียวเองนะไม่ต้องมายุ่งกับกู กูรู้ทันนะ ว่ามึงจะกัดกูไม่เราไม่กัดเราแค่จะเล่นกับนายเอง กูไม่เชื่อ อืม